สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองไทจง เออ พิมพ์ผิดแน่ๆเลยนะคะ ก็อยู่ที่เมืองไทจงนะคะ แล้วก็มาที่เมืองไทจงวันนี้ก็เลยจะมารีวิวห้องพักให้ดูนะคะ วันนี้เราพักกันที่เมือง เออชื่อไม่ใช่เมืองดิ โรงแรมเนาะ ชื่อ City Suite อยู่ที่เมืองไทจงนะคะ อย่างที่รู้ๆกันเนาะว่าเกาะไต้หวันเนี่ยเป็นเกาะที่เล็กมากนะคะ ใช้เวลาในการเดินทางจากเหนือจดใต้อะประมาณแค่สามร้อยสี่สิบกิโลเมตรเอง ใช้เวลาเดินทางประมาณหกชั่วโมงถึงเจ็ดชั่วโมงเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราเดินทางมาจากภาคใต้ แล้วก็กำลังจะ ขยับขึ้นมาเหนือเรื่อยๆนะ ใกล้ใกล้เหนือสุดละ เหนือสุดจะอยู่ที่ไทเปนะคะ ก็ วันนี้ก็เลยพาทุกท่านมาดูห้องพักนะคะ สภาพก็จะแบบว่าเนี่ยค่ะ ไปเดินตลาดมาค่ะ หน้าโทรมๆนิดนึง ที่พักที่นี่นะคะ เป็น no smoking room นะคะ ก็คือห้ามสูบบุหรี่ค่ะ ถ้าสูบบุหรี่เนี่ยก็จะมีสัญญาณเตือนเลยนะคะ เนี่ยเซ็นเซอร์อันนี้มากนะคะ ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ที่แบบว่า คือร้องเลยอะค่ะ ถ้ามีสัญญาณ แต่ว่าความที่บางท่านเนี่ยจะไม่ชอบก็คือเรื่องของพื้นนะคะ คือ อย่างอย่างพื้นเนี่ยพอมันเป็นพรมเนี่ยก็จะมีกลิ่นนิดนึงนะคะ แต่มันเป็นกลิ่นปกติของที่พักที่เป็นลักษณะของพรม จะไม่ใช่กลิ่นของพวกบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เป็นการ์ดแบบนี้นะคะ ห้องพักก็จะเน้นจริงๆปุ้ยคิดว่าตัวเนี้ยเป็นห้องที่โอเคใช้ได้เลยแหละ เพราะว่ามันมันห้องมันก็ไม่ได้แคบมาก แต่ว่าจะแคบกว่าที่เมืองเกาสง เพราะว่าเกาสงเป็นเมืองเมืองเอ่อชานเนาะ เป็นชานเมืองนะคะ ก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีพื้นที่กว้างกว่านะคะ เมืองไทจงเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างพื้นที่แพงนะคะ แพงขึ้นมาก็จะเป็น <laughs> ห้องพักแคบๆประมาณนี้ อันนี้สำหรับสำหรับสามดาวนะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เวลาเราเข้ามาเขาก็จะมีเป็นไอเนี่ยตัวเนี้ยเอาไว้กางไว้ใส่ของนะคะ เวลามาก็กางออกมาแล้วก็เอาของใส่ได้นะคะ ใครจะใช้ก็ได้เลย แล้วก็ทีนี้ก็มาดูนะคะ โดยปกติก็จะมีเป็นเอ่ออันนี้จะมีเป็นหมอนให้หมอนเพิ่มมาให้อีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เปิดเปิดอันนี้ได้ แล้วก็จะมีเป็น เป็นไม้เนี้ยเนี่ยไม้อันเนี้ยมีให้สองสองอันเนาะ แล้วก็จะมีเป็นตู้เซฟนะคะ ไม่เคยใช้สักทีค่ะ แล้วก็จะมีเป็นรองเท้า slipper ไม่ใช่ slipper รองเท้าใส่แบบใส่แล้วทิ้งอ่ะ ได้มีมีให้ด้วยค่ะ ทีนี้มาดูที่เอ่อ อันนี้ก่อนเนาะทีวีนะคะ ทีวีก็จะ คือมันจะมีช่อง เอช บี โอ นะ อย่างเมื่อวานนี้จะมีช่อง เอช บี โอ ช่องที่เป็นพวก International อะค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาดูค่ะ หลับนะคะ หลับสนิทนะ แล้วก็มาดูตรงนี้ ที่ตรงห้องนอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตียง เล็กสามฟุตค่ะ เล็กมากนะคะ เทียบกับเมื่อวานนี้นะคะ เตียงห้าฟุตนะคะ เป็นห้องห้อง twin เหมือนกัน อันนี้ก็จะแบบแคบแคบนะคะ แต่ว่าก็ถือว่านอนสองคนได้สบายนะคะ ไม่มีอะไรก็จะมีแค่อ่าตรงตกแต่งตรงหัวเตียงนิดหน่อยนะสองฝั่ง เปิดไฟได้ปิดไฟได้นะคะ ระบบ control ไฟจะอยู่ตรงนี้เข้ามาปุ๊บก็คือกดได้เลยนะคะ กดตรงนี้ก็จะเปิดปิดไฟได้อย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือสามารถที่จะกดได้ แล้วก็มีแอร์ control แอร์อยู่ตรงนี้ แอร์จะอยู่ด้านบนนะคะ วันนี้นะคะ มีกลิ่นของของพรมนะ มีกลิ่นของพรมนะคะ แล้วก็มาดูห้องน้ำกันค่ะ เข้ามาห้องน้ำกันเนาะนะก็ห้องน้ำนะคะก็จะแบบมีไดร์เป่าผมให้นะคะ ตรงนี้มีเชฟเอ่อ shaver อันนี้ก็คือที่ตรงโกนหนวดเนาะ บางคนใครไม่รู้อะเนาะ ก็คือจะเป็นตัวเครื่องอะที่ว่าเราเอาไว้โกนหนวดอะจะใช้ตรงนี้เสียบตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเอ่อกระจกเอาไว้ดู ก็น้ำก็จะมีปุ่ม มีแบบนี่แหละร้อนเย็นนะคะ ปกติ แต่ว่าความพิเศษก็จะอยู่ที่ชักโครกนะคะ ชักโครกเนี่ยจะมีเป็นปุ่มแบบนี้นะคะ ปุ่มแบบ wash ก็คืออันนี้ล้างทำความสะอาด แล้วก็มีปุ่ม lady ด้วย ก็คืออาบน้ำฉีดก้นอะที่ฉีดก้นนะคะนะก็จะมีที่ฉีดก้นนะคะ แล้วก็มีอุณหภูมิของน้ำนะเลือกได้ว่าจะเป็นอุณหภูมิแบบร้อนหรือ middle หรือกลางหรือว่า low ก็คือเย็นนะคะ แล้วก็ที่นั่งนะคะที่นั่งก็คือที่นั่ง seat seat temp ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิที่นั่งตรงนี้ให้มันอุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี power ตรงนี้นะคะอ่าอันนี้ก็จะทั่วไปอันนี้สามารถกดได้นะคะ แล้วก็จะมีที่นี่จะเป็น bathtub เมื่อวานเนี้ย shower กับ bathtub อะแยกกัน แต่ว่าใน bath bathtub เนี่ยไอตัวเนี้ยที่เป็นไออ่างอาบน้ำเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็น shower ด้วยเหมือนกัน แต่แต่เมื่อวานเนี้ยที่ที่เกาสงเนี่ยจะมีแบบแยกออกมาอีก เนื้อที่ค่อนข้างกว้าง เขาก็เลยทำอันนี้ออกมาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องพัก ถือว่าโอเคนะใช้ได้ แล้วก็ทีนี้มาดูผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวอันเนี้ย คือจริงๆอ่ะไปมาหลายโรงแรมเนาะ อันนี้ใช้คุ้มมาก <laughs> บอกถึงความเก่านะคะ แต่จริงๆพวกโรงแรมเก่าเนี่ยก็จะแบบมีความเรื่องของการบริการเนี่ยแตกต่างกัน เวลาที่เราไปอย่างโรงแรมคำว่า service อะเนาะ พวกโรงแรมเก่าๆ โรงแรมที่แบบว่าทำมานานเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ service ที่แบบว่า professional มากกว่า ความพลาดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะน้อยลงเพราะว่าเจอเจอเรื่องของปัญหาอะไรมาก่อนแล้ว แล้วก็มีการปกป้องกันอะไรดีๆอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างอย่าง <laughs> อันเนี้ยอันนี้มันจะออกแนวแข็งๆอ่ะ เออ แต่ว่าไอตัวที่ที่แบบเนี้ยพวกเนี้ยมันจะซับน้ำได้ดีมาก ก็จะมันจะซับน้ำดีค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบชนิดของที่นิ่มๆอ่ะ อย่างใครที่ไปที่เคนซิงตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้แบบว่าผ้าที่แบบนิ่มแล้วก็หอมมากสมกับราคาประมาณนี้เนาะนะคะ ก็จะมีเป็นผ้าเช็ดตัวแล้วก็จะมีผ้าเช็ดหน้าเช็ดหัวเออประมาณนี้นะคะ อันนี้เนาะ แล้วก็มาดูทางนี้กันมี Wi-Fi นะที่นี่ เอ่อ ก็มีเป็นรกหน่อยนะคะ กระแสไฟฟ้านะคะจะเป็นเอ่อคือคือตรงนี้เขาจะเขียนให้ค่ะว่า Wi-Fi name city แต่ว่าจริงๆตรงนี้เมื่อก่อนเนาะสมัยก่อน โอเค ต่อได้แล้ว
ได้ยัง
ก็หลุดไปสักนะคะ ก็จะมีแบบว่าที่อ่ะให้จบเนาะ จะมี Wi-Fi ตรงนี้แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตนะคะ แต่ว่า หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะ ปลั๊กจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็มาได้เนาะ แล้วมีอะไรฟรีอีก น้ำ เมื่อ อันนี้เป็นเครือเดียวกันกับเมื่อวานเนาะ City Suite นะคะ ก็น้ำฟรีสองขวดนะคะ แล้วก็มีกาต้มน้ำนะคะ แล้วก็กาแฟ กาแฟไหมเนี่ย
กาแฟ
ใช่ นี่คือกาแฟบาริสต้าค่ะ บาริสต้า อ่ะ โอ้ เก็บกลับบ้าน
ถูกต้อง
อ๋อ ไปเลย แล้วก็อันนี้ชาค่ะ
ชา
tea bag นะคะ เทนเรน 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 tea bag นะคะ ที่นี่ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้คูปองเหมือนเมื่อวานนะคะ เป็นคีย์การ์ดนะคะ เอ้ย ใช้แค่บอกชื่อในการทานอาหารเนาะ ก็ได้เลยนะคะ แล้วก็มีเมื่อวานเราก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย แชมพู อ๋อ มีแชมพู
อืมอันนี้เป็นซอง
โอ้ เป็นแบบซอง ลืมไปเลย เออ ไม่มีแชมพูนะ เราไม่ได้เอาแชมพูมาด้วยนะ มี มีแชมพูให้นะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย body lotion ด้วยค่ะ แชมพู body lotion แล้วก็ bath เอ่อ bath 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 liquid อ่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ โอเค ก็มีอันนี้เอาไว้ใช้ได้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ สำหรับท่านไหนที่กำลังหาสถานที่พักเนาะ ที่แบบว่าอยู่ที่เมืองเกาสง สามารถที่จะเอ่อมาที่มาเลือกที่พักที่นี่ได้นะคะ ก็วันนี้นอนสองคนนะคะ พักก็คนละเตียงนะ ก็จะเตียงเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามใหม่เนาะ ก็จะเป็นไลฟ์พิเศษนะคะ ท่านไหนที่อยากจะได้ข้อมูลเรื่องของการเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กดติดตามยิ้มละไมทรกด See First นะคะ หรือว่าเห็นโพสต์ก่อนนะคะ กดกดไลค์แฟนเพจให้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอันไหนที่ถูกใจก็แชร์ให้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็ท่านไหนที่ดูใน YouTube นะคะ ก็ฝากกดกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องเที่ยวมาให้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย